ตั๊กมยุราเสวตศิลาสาว 2,000 ปี ที่ดูดีในสายตาสามีมาตลอดกว่า 30 ปี ท็อปดารณีนุชโพธิปิติ หญิงแกร่ง Working Woman ที่คุณสามีทั้งรักทั้งหลง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับเราสองคนที่นี่เวลาเดิมพร้อมด้วยเรื่องมันๆของบรรดาเมียๆเพราะนี่คือรายการ
ซุปเปอร์เมียรายการที่จะยกระดับคุณจากเมียธรรมดาให้เป็นเมียที่ดูดีขึ้นสวยขึ้นฉลาดขึ้นและที่สำคัญสามีจะหันกลับมารักคุณมากขึ้นค่ะ
ซุปเปอร์เมีย ถูกต้องที่สุดเพราะว่าเราจะมีเคล็ดลับต่างๆมานำเสนอถ้าเราไม่รู้เดี๋ยวไปหาผู้รู้มานั่งคุยกันตรงนี้แล้วคุยแล้วป่ระสบความสำเร็จกันมาหลายที่แล้ว
ค่ะ ใช ข้อมูลต่างๆ
นะหลายครอบครัวเลย
จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราก็เสาะแสวงหามาเนี่ยนะคะโอ้โหหลายด้านเลยนะพี่ตั๊ก่
ใช
แต่บางเรื่องนี่เวลาตามหนูไปหาข้อมูลต่างๆนั้นไปเห็นอะไรก็บางทีมันหงุดหงิดนะไอ้พวก
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหงุดหงิดทำไมบอกพี่เดี๋ยวพี่จัดการให้
คุณพี่ไม่ต้องไปออกเลยไม่ต้องไปออกรบที่ไหนแทนน้องเลย
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
ไอ้พวกคลิปต่างๆอะไรเงี้ยค่ะพี่บางทีนะต้องบอกว่าโลกสมัยนี้เป็นโลกเทคโนโลยีเป็นโลกโซเชียลใช่ไหมคะ
อ๋อ
สวัสดีชาวโซเชียล
สวัสดี
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะชาวอะไร Socialcam อะไรเงี้ย
ชาวโซเชียล อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอะไรหรอก
แค่อยากจะบอกว่า
อยากจะบอกว่า
<laughs> ไอ้อย่างเงี้ย
เพราะอะไร กำลังจะบอกว่าเมื่อเราเด็กๆเราไม่มีนะท็อปี
ไม่ม ไอ้อย่างเงี้ยบางอันคลิปดีก็ดีไปนะพี่บางอันดูแล้วมันหงุดหงิดนะดูแล้วมันแบบโอ๊ยมันไม่น่ารัก
ถ้าเกิ ดทันพิมพ์ดีดปะ
ทัน
ทำอะไรก็จะต้องจะพิมพ์จะอะไรต้องเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้
ฟหกดเอกอาสวโอ
เดี๋ยวนี้นะทุกอย่างเนี่ยเคยพูดเล่นๆนะบอกว่าเอ๊ะทำไม
้
คนเราเดี๋ยวนี้แค่คิดนะ
ไปเลย
ไปเลย
ไม่มีการเขาเรียกอะไร
นะฮะ
ไม่มีการยับยั้งชั่งใจไม่มีแหละไม่
พิมพ์เลย ไม่มีเพราะว่าทุกคนถือโทรศัพท์กันอยู่แล้วเวลาคิดอยากจะว่าใคร
ใช่
จะด่าใครจะพูดถึงใครแค่คิดปับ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 บางทีตัวเองยังไม่ได้เกลียดหรือยังไม่ได้โกรธเขามากมายแต่เป็นอย่างนั้น
อู้ตาย โอ้ เขาเรียกว่าบางคนเนี่ยนะคะเขารู้สึกว่าไอการที่เขาได้ว่าได้อะไรทางเนี้ยมันกลายเป็นมีอิทธิพลแล้วก็แบบว่าสร้างทำให้คนหันกลับมาสนใจได้พวกนี้เขาถูกเรียกว่านักเลงคีย์บอร์ด
อ๋อ
ตัวจริงไม่อะไรไม่รู้แต่ขอให้ฉันได้พิมพ์ด่าคนนู้นด่าคนนี้
เขา ร้ายอย่างนั้นนี่ที่พูดนี่เพราะว่าเราสองคนก็โดนกันมาแล้วทั้งนั้นนะฮะ
ใช่หนูก็โดนหนูก็โดนต้องบอกว่าจริงๆบางอันเนี่ยมันคนที่โดนพูดถึงหรือกล่าวพาดพิงถึงเนี่ยบางทีหนูอ่านแทนนะ โกรธแทนหรือหงุดหงิดจะไปพิมพ์ด่าก็ทำไม่ได้นะเราก็เป็นคนที่แบบมันแสดงตัว
ไม่เชื่อคุณท็อปดารณีนุชคุณมยุรามันเที่ยวด่าต่อไม่ได้นี่คือข้อที่ลำบากสำหรับพวกที่เป็นนักแสดง
ค่ะ
เราตอบโต้ไม่ได้นะคนอื่นก็มาด่าเราแต่ถ้าเราตอบโต้ปุ๊บเหมือนมีข่าวเร็วๆนี้นะน้องพระเอกผู้ชาย
โอ้โห นี่ไง โอ้โห มีหลักฐานน่ะ
มีหลักฐานเพราะงั้นบอกเคยคุยกันเล่นๆเหมือนกันบอกว่าสมัยนี้เนี่ยถ้าคุณถ่ายรูปคุณถ่ายคลิปคุณไปทำอะไรมาคุณถ่ายคุณไปทำอะไรมาคุณพิมพ์คุณเขียน มันมัดเรา
จริงจริง
ถ้าใครเขาจะแฉนะมันมัดเราเพราะงั้นอย่าไปทำเลยค่ะถ้าสมมุติว่าอยากจะมีชื่อผู้หญิงหรืออยากจะว่าใครอยากจะด่าใครเขียนแล้วห่อไว้แล้วก็
ห่อไว้ด้วย
วางไว้บนฝาบ้านไม่ใครเห็นแล้วหรอกใช่ป่ะมันไม่ได้กระจายตามสื่อดิใช่ไหมเป็นเหน็บไว้ฝาบ้านเลยหรือเขียนเขียนแล้วก็ทิ้งไปในชักโครกเลย
ยังไงมันก็ยังอยู่กับเราไอ้เรื่องบางเรื่องพี่ตั๊กเราเขียนเนี่ยนะความเข้าใจเราเป็นแบบนี้เขาก็ยังมาตีประเด็นเป็นอีกเรื่องนึงก็มีเข้าใจกันไปผิดใหญ่โตโอ้ยเดี๋ยวนี้
ถูก นะฮะ
โลกโซเชียลจะว่าดีมันก็ดีทำให้อะไรมันรวดเร็วจะถ้าว่าทำเป็นทางร้ายทางลบมันก็เยอะอยู่แหม
พี่ว่าทางลบก็เยอะเพราะงั้นเวลาใครที่จะใช้หรือว่าใครอ่ะอย่าไปด่าอะไรให้มันหยาบคายเพราะตอนนี้น่ากลัวมาก
ต้องใช้ให้เป็น จริงๆ
นะเลยได้รู้อีกอย่างว่าคนไทยเราบางคนนี่
โอ้โหสุดๆเลยเนาะโอ้โห
ปากจัดมากเลยเนาะ โอ้โหไปขุดอะไรมาว่าก็ไม่รู้
ค่ะคนที่ว่าเขาก็ไม่ควรจะขนาดนั้นแล้วคนที่ไปอ่านก็ควรจะใช้วิจารณญาณในการแยกแยะด้วยนะคะว่า
อืม อืม
ข้อเท็จจริงตามความเป็นจริงเนี่ยเราต้องคอยสืบดูซิว่าเป็นยังไงกับข้อเท็จจริงทางอารมณ์ของนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายอะบางทีคนละเรื่องกันเลย
อืม อืม
อ่ะบ่นกระปอดกระแปะถึงเรื่องชาวโซเชียลกันมาเยอะแล้ววันนี้ตกลงอีเมลเรามีเรื่องอะไรคะ
ไม่อ่ะดูสิสวัสดี ชาวโซเชียลแคมไม่ใช่
ไม่น่าใช่นะคะพี่
แม่ได้แอบไปดูเขาเหมือนกันขำ
ตลกเลย
คนเราเนี่ยนะแม่อ่ะสวัสดีค่ะพี่ตั๊กพี่ท็อปดิฉันชื่อลูกตาลอายุ34ตอนนี้ทำงานรับราชการอยู่ฉะเชิงเทราใกล้ๆนี่เอง
ค่ะ
ยังไม่ได้แต่งงานเลยค่ะและตอนนี้ยังไม่มีแฟนอ้าว โอ้34แล้วไม่มีแฟนอีกเหรอ
3 4
ไปโอ้ ดิฉันติดตามรายการนี้มาตลอดเพราะว่าเป็นคนชอบปัญหาและเคล็ดลับเกี่ยวกับชีวิตคู่ซึ่งพี่ๆมีหลากหลายประเด็นมาแนะนำในทุกอาทิตย์ดูแล้วมีความสุขทุกครั้งที่ได้ดูและดิฉันยังไม่มีแฟนไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ
โอ้ นี่ไง
พอดูได้พอดูได้ดีทีเดียวแหละวงเล็บซะด้วยอวยตัวเองนิดหน่อยนะคะ <laughs> ไม่ใช่อะไรแล้วค่ะดิฉันทำงานแทบทุกวันและวันหยุดก็อยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องจนลืมสนใจตัวเองจนเดี๋ยวนี้พ่อแม่เริ่มพูดบ่อยขึ้นว่าอายุก็ไม่น้อยแล้วควรจะหาคู่ได้แล้ว
อ๋อ อืม
ดิฉันไม่มีแฟนมา5ปี นานพอสมควรแต่ตอนนี้แอบชอบเพื่อนที่ทำงานเดียวกันอ๋อตัวผู้หญิงไปชอบเขาอายุเท่ากันเลยและเราก็มีบ้านใกล้กันด้วยเขาเป็นคนหน้าตาคมๆไทยๆผิวไม่ดำไม่ขาวนิสัยดีมาก
อืม
เขาชอบซื้อขนมมาให้ชอบชวนไปกินข้าวชอบเดินมาคุยมาเล่นกับเราตลอดตอนแรกๆก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่เริ่มรู้สึกดีดีมากๆเมื่อช่วงเดือนที่แล้วเพราะว่าดิฉันรถเสียเขาอาสาขับรถมาส่งและยังเรียกช่างไปซ่อมรถให้ด้วย
ค่ะ อ๋อน่ารัก
เลย เขาเรียกว่ารักแท้แพ้ความดี
โอ้
ตอนนี้ดิฉันเริ่มอยากจะสานต่อความรักแบบนี้แล้วเพราะถ้าเราไม่ให้โอกาสเขาเราก็อาจจะเสียคนดีไปเพราะตอนนี้เราเริ่มรู้สึกดีๆกับเขาก็อยากจะทำตามความรู้สึกเราบ้างตอนนี้ทำไงดีคะไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอะไรก่อนช่วงที่ผ่านมาคุยแบบไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนนี้
อืมอืม
รู้สึกว่าเริ่มคิดอยากจะสานต่อความสัมพันธ์ให้เลื่อนขั้นต่อไป
อืม นี่ไง
เลยเขียนอีเมลมาถามและขอปรึกษาว่า 1. จะมีการคุยหรือคำถามอะไรในการคุย และถามเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นมันดำเนินต่อไปหรือว่าเลื่อนขั้นต่อไปได้ไหม
อืม
2. สำหรับพี่ทั้งสองแล้วการพูดคุยกับการกระทำอันไหนดีกว่ากันสุดท้ายนี้
อืม
เรื่องยาวไปหน่อยนะคะแต่ยังไงก็ช่วยหน่อยแล้วกันขอบคุณ
โอ้โถคุณลูกตาลคืออย่างนี้
ถามมา 2 ข้อ อายุ34
อยากเลื่อนสถานะความสัมพันธ์แต่ว่าตอนนี้ผู้ชายที่เขามาพูดดีด้วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีชัดเจนว่าตัวผู้ชายเขาจะเลื่อนสถานะไปกับเราไหมแต่คุณลูกตาลเองรู้สึกรู้สึกดีอยากเลื่อนถามเราว่ามีวิธีพูดวิธีเช็คว่าเอ๊ะไอความสัมพันธ์แบบนี้มันจะยังไงอันนี้คือทำความเข้าใจง่ายๆประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
ใช่ก็ถามมา2ข้อแต่ถามพี่นะ
ค่ะ
คุณลูกตาลอายุ34โอ้เป็นผู้ใหญ่แล้วน่าจะมองอะไรได้ออกแล้วเราไม่ใช่เด็กๆ
อืม
แต่ถามพี่พี่ว่าผู้ชายชอบ
มีใจไหมพี่
มีเพราะว่าเราย้อนกลับ
เนอะ
<laughs> อะไร
ดีใจไปกับเขาด้วย
อ๋อ ทำไมรู้ว่าเราย้อนกลับไปที่ตัวเราเอง ถ้าเราไม่ชอบใครคนหนึ่งเราไม่อยากยุ่งหรอก
อืม
นี่ไปเดี๋ยวแวะซื้อขนมเพราะพี่เคยมีอารมณ์เนี่ยถ้าเราปลื้มใครเนี่ยเราอยากจะส่งขนมไปให้กิน
เออ ผูกพัน
เราอยากจะรู้เขาทำอะไรจริงๆนะท็อป
เหรอคะ
แต่คนนี้ชอบ
อ๋อดีใจด้วยนะลูกตาล
เพราะงั้นต้องสานต่อแต่จะสานด้วยวิธีไหนที่เราก็ต้องดูมีฟอร์มหน่อยไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยเต็มที่ก็ต้องมีท่านิดๆนะส่วนสำหรับพี่ทั้งสองคนการพูดคุยการกระทำอันไหนดีกว่ากัน
อืม เหรอคะพี่แบบพี่เป็นยังไง
พูดคุยการกระทำพี่ว่าสองอย่างต้องไปด้วยกัน
ใช่ใช่คือพอแสดงการกระทำมาสักระยะหนึ่งมันต้องมีพูดคุยแล้วว่าไอ้ที่ทำมานี่มันตกลงยังไงถ้าเกิดว่าคิดจะสานสัมพันธ์ต่อใช่ไหมคะ
ใช่ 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 เหมือนการกระทำก็อย่างเนี้ยมีซื้อขนมไปตอบแทนเขาบ้างนะซื้อขนมไปให้หรือการพูดคุยเนี่ยถ้าคนไม่ชอบ มันก็ไม่อยากจะคุยยาว
จริงจริง
แต่ถ้าคนชอบมันก็อยากจะรู้ว่าเธอ เดือดร้อนตรงไหนเธอร้อนเธอหนาวเธอมีปัญหาอะไรมันอยากรู้หมดใช่ไหมเพราะงั้นสองอย่างก็ต้องไปด้วยกัน
ใช่อยากช่วย อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตว่างั้นเถอะเออใช่ใช่
ใช่ไหมเราเคยเป็นแล้วนี่ใช่ปะ
ใช่ใช่
เอาจิ๊บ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 
ฮิคิวเออ <laughs> เอางี้บอกความเห็นของเราสองคนนี่ก็นะคะยังพอจิ๊บจิ๊บอย่างที่พี่ว่าเดี๋ยวจะมีอะไรมาแนะนำไหมคะ
ว่ากันไป ใช่ เขาจะสานสัมพันธ์ต่อได้ยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาแนะนำกันนะคะอ้าวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ
อ่า ค่ะ
อาจจะเป็นการแซวก็แซวจีบธรรมดาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแหละ
สวัสดีครับน้องก้อยใช่ไหมครับ
คงเดินเข้าไปสวัสดีครับอะครับง่ายๆเพราะว่ามันเป็นคำทักทายของคนไทย
เพราะว่าอย่างเรื่องของการเล่นกีฬาเนี่ยนะมันจะบอกเลยว่าโอ้ถ้าคนนี้ชอบเล่นกีฬาเนี่ยรู้เลยว่านิสัยจะเป็นยังไง
ค่ะ
พี่เคยถูกถามมาแล้วตอนจีบกันรู้สึกจะเป็นคำถามแรกเขาคงรู้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นนางเอก
ค่ะ
เขาถามก่อนเลยว่า
เมียช่างเลือก
พี่ตั๊กค่ะไออาชีพอย่างเรานี่นอกจากหน้าตาสะสวยซึ่งเป็นปกติของเราอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
เออ สะสวย
ริมฝีปากที่เขาสำคัญนะพี่
อ๋อเราต้องใช้ปากทำมาหากินจริงๆนะเรื่องนี้ก็เป็นปัญหาเขาเรียกว่าอะไรอย่างอื่นสวยหมดนะหน้าตาสะสวยแต่ปากดำปากดำก็ต้องใช้ลิปสติกไปกลบไว้ถูกไหมฮะนี่ลิปสติกเนี่ยมันมีหลายแบบอย่างเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเขาทาสีอ่อนใสทาได้เพราะว่าปากเขายังไม่ดำ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ลิปสติกก็ไม่เปลี่ยนสีแต่พอรุ่นเราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
ค่ะ พี่สังเกตไหม
อ่อนใสไม่ไหว
หนูต้องทาแดงเลยกลบดำ
แดงอย่าง <laughs> เหมือนกันนะก็ทาสีเข้มมาหน่อยตอนนี้คลินิกดังๆนะก็มีวิธีการนะเขาโฆษณากันทำริมฝีปากดำให้เป็นริมฝีปากอมชมพูราคาก็มีถูกมีแพงนะคะ
อ๋อ อุ้ยเสียเงินเนอะ
ที่สำคัญ พี่ว่าเราทำด้วยตัวเองดีกว่าในช่วงนี้เราจะมาดูว่าวิธีแก้ริมฝีปากดำให้เป็นสีใสๆเอาแค่ใสก่อนก็แล้วกันนะ
เอาอ่อนลงก็ดีใจแล้วค่ะ
นะเขาทำยังไงกันบ้างในช่วงของ
เมียช่างเลือก
เมียช่างเลือก
ริมฝีปากเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของผู้หญิงเรานะคะ แต่ถ้าหากเรามีปากดำแล้วก็แบบนี้ต้องหาวิธีแก้ไขกันละค่ะ เริ่มจากวิธีที่1เลยค่ะ สาวๆควรดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ โดยจิบทีละนิดนะคะ เพราะนอกจากจะช่วยบำรุงความหมองคล้ำของริมฝีปากได้แล้ว ผิวกายที่อิดโรยหมองคล้ำนะคะ หรือว่ารอยคล้ำใต้ดวงตาก็จะปรับสภาพดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะ 2. หยุดพฤติกรรมที่ทำให้ปากคล้ำ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ปากของเราดำคล้ำสาเหตุมาจากพฤติกรรมในระหว่างวันของเรานั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ การทาลิปสติกที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือการแพ้ยาสีฟัน การเลียริมฝีปากเป็นต้นค่ะ สาวๆหลายๆคนชอบเลียริมฝีปากและใช้ผลิตภัณฑ์ตกแต่งริมฝีปากที่ไม่ได้คุณภาพ จึงทำให้ปากดำคล้ำได้ง่าย ดังนั้นจากนี้ต้องลองสังเกตแล้วค่ะว่าผลิตภัณฑ์ไหนบ้างที่ทำให้เราปากดำคล้ำ และอย่างที่3นะคะสครับริมฝีปากเป็นประจำ การที่ริมฝีปากของเราดำคล้ำอีกหนึ่งประการนั่นก็คือ การที่มีเซลล์ผิวเก่าไม่ได้ถูกขจัดออกไปทำให้เกิดการสะสมตัวบนผิวภายนอกนะคะ และก่อให้เกิดริมฝีปากที่หมองคล้ำขึ้นได้ เพราะฉะนั้นลองหาเวลานะคะมาสครับริมฝีปากกันบ้างก็จะดีมาก แนะนำให้สครับสัปดาห์ละครั้ง หรือว่าเมื่อรู้สึกว่าริมฝีปากแห้ง ลอกมีขุย โดยวิธีก็ง่ายมากดังต่อไปนี้เลยค่ะ ให้คุณใช้ลิปบาล์มนะคะ หรือว่าวัสลีนมาผสมกับน้ำตาลทรายและก็น้ำผึ้ง จากนั้นนำมานวดบริเวณริมฝีปาก 1-2 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น และก็ทาลิปบาล์มเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นอีกครั้ง เพียงเท่านี้ริมฝีปากก็จะระเรื่อสดใสอมชมพูได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วล่ะค่ะ ดังนั้นสาวๆ อย่าลืมนำเอาวิธีแก้ไขปัญหาปากคล้ำของเราไปใช้กันเป็นประจำนะคะ